ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน อย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่า
ลืมตาสิ
แจ็ค ฉันบินได้แล้ว
<laughs> ทะเลมันสวยนะว่าไหม
ใช่ แต่ว่าลมแรงไปนิดนึงนะฉันแสบตา
อ๋อคิดอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
นี่เกิดอะไรขึ้นมองอะไรไม่เห็นเลยตาฉันพอกมัวไปหมด
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แจ็ค ฉันรักคุณ แจ็ค ฉันรักคุณ
ผมก็รักคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณจะตายไม่ได้นะ คุณต้องรอด รอดไปงานเปิดเทศกาลงานบอลครั้งที่ 71 วันที่ 21 มกราคม 5:30 น.ที่หอประชุมจุฬาคุณเข้าใจไหม คุณเข้าใจไหมเนี่ย
ฉันเข้าใจ แต่ฉันไปไม่ได้ถ้าไม่มีคุณน่ะ ฉันจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีคุณน่ะฮะ ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
โอ้ ได้สิ คุณต้องไปให้ได้ มันจะมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่มากมาย ทั้งโชว์จากลีด คทากร โคโลเน็ต ประธานเชียร์ คุณจะต้องสนุก เพราะธีมงาน ครั้งหนึ่ง Hit Me Baby Once More Time ปีนี้มันจะเอาทุกอย่างที่เคยฮิตในอดีตกลับมาให้คุณหายคิดถึงเลยนะ และที่สำคัญน่ะผู้ชายหล่อๆเยอะมาก
อ้าว จริงเหรอ
ใช่
พบกับงานเปิดเทศกาลงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 71 ในธีม ครั้งหนึ่ง Hit Me Baby Once More Time ในวันที่ 21 มกราคม 2559 ณ หอประชุมจุฬา
Baby, one more time.